ยึดเพื่อนขึ้นมากกว่าสันไว้หนูรถเตี้ยงหนู
สวัสดีครับ
กูน้ำเนื้อมีปันตัวพัดลาลูกกูตายที่แน่ก็จะ
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย โอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อนะครับ ใส่สูท
โอ้เล่นไปเนี่ย
จริงๆใส่สูทมาตั้งแต่
ที่โอ้เล่นไปแล้ว
ช่วงเช้าๆนะครับเพราะอากาศมันเย็น
แต่ขาแล้วตรงหน้าแล้ว นี่ก็คำที่หน้าไง
เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับ เป็นขั้นตอนที่2ก็แล้วกันนะครับ ขั้นตอนที่2กับการเตรียมงาน นะครับ กับการเตรียมงานเกี่ยวกับ เตรียมเหล็ก นะครับ เตรียมมัดเหล็ก
ตั้งคงใน
ตะแกรงฟุตติ้งนะครับ แล้วก็เตรียมมัดเหล็กเสา
ทำไว้
นะครับ เสาของโครงสร้างตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าการมัดที่ถูกต้องนะครับ มัดตามแบบตามมาตรฐาน นะครับ ว่าเขาให้มัดเท่าไหร่นะครับ เผื่อที่จะใครไปสร้างบ้านนะครับ บางทีนั้น อาจจะไม่รู้นะครับ ช่างเขามัดระยะ ห่างของเหล็กปลอกนะครับ ห่างกี่เซนนะฮะ เวลาเราไม่รู้นะครับ ช่างเขาอาจจะ เขาเรียกลักไก่นะครับ ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเราต้อง รู้เท่ากับช่างนะครับช่างบางทีก็
ตัวแก่นี่
ไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง ดูแลคุมเข้มนะครับ ถ้าเราไม่ดูนะครับ มันก็ไม่ดีมันไม่ผลกับตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านจะไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ระยะ ของบ้านกันใช้กันอยู่กันชั่วชีวิตนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง ทำบ้าน ไหนๆก็ทำบ้านทีก็ต้อง ทำให้บ้านนั้นได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศช่วงเช้าๆนั้นจะหนาว นะครับ เดี๋ยวเราจะ พามาดูขั้นตอนเลยนะครับว่าการที่เขามัดเหล็กนะครับ ช่างเขามัดเหล็กนั้น ตามแบบที่เขาออกมาให้นะครับ ว่าต้องมัดระยะห่างกี่เซนกี่เซนนะครับ มัดใส่ปลอกเสาใส่กี่เซน นะครับใครไม่รู้ก็ต้อง รู้ไว้ก่อนนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เรา มาแบ่งปันนะครับ
ดีว่าลูกก็ออกมาเดี๋ยวตอนนี้ใส่ที่นั่งของมันที่นอกใส่ที่ ที่เหียฟันก็คือลังเล่น
ตอนนี้ นะครับตะแกรงยังมองไม่เห็นนะครับว่าตะแกรงยังไม่ได้ทำนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าจะบอกยังไงนะครับแต่เสา นะครับเสามัดได้3เสาละ4เสาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เขามัดระยะห่างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เหล็กขนาดไหน นะใช้เหล็กข้ออ้อยกี่มิลนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กปอกกี่หุน นะครับอันนี้เจ้าของโครงการหรือว่าผู้ว่าจ้างนี่จะต้องรู้นะครับแล้วก็จะต้องดูด้วยนะครับ ถ้าไม่ดูไม่ได้นะครับไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นี่เดี๋ยว
มีคนที่
ไม่มีผู้ช่วย
ตอนกันมาสอง
นี่ไงทีมงานช่างของเราก็ช่วยกันนะครับ เรานะไม่ร้อนนะครับแต่ช่างเขาร้อนแน่นอน เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เหล็ก นี่เขา ทำถูกต้องหรือไม่นะครับเขาใช้เหล็กขนาดไหนนะครับ นี่คือเหล็กข้ออ้อยนะครับนี่ที่เห็นนี่นะครับโทษทีนะครับมือผมจับร่มอยู่อันนี้คือเหล็กข้ออ้อยนะครับ เป็นเหล็กเส้นนะฮะเหล็กกลมข้ออ้อยนะครับ12มิลนะฮะ12มิลเต็ม นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ การที่เราทำเสาบ้านนะครับต้องใช้เหล็กที่มีความแข็งแรงนะครับ เหล็กข้ออ้อย12มิลนะครับ
อะไรก็ไม่จำหมอป้าก็มัน
แล้วก็
เอ๊ะ
มาดูความห่างของ ระยะปอกที่เขามัดนะฮะปอกที่เขามัดนี่ จากนี่นะครับปอกจากนี่วัดถึงมาถึงนี่นะครับ นี่เราให้15เซนนะครับตามแบบนะครับนี่ เหล็กข้ออ้อย12มิล มัดระยะห่างของปลอกนะครับใช้
เสียงถูกขึ้นมาค่ะต้นโปมี
15เซนติเมตรนะครับ ช่างบางช่าง นะครับอาจจะมัด20นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะห่างไปนะครับความแข็งแรงนั้น ไม่มี นะครับฉะนั้นเราก็ต้อง แบบมันออกมาแล้วนะครับว่า15นะครับ แต่เราก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่า15ช่างที่เขามัดนะมัด 10
หมอปลายมันหมอปลายการไป
20หรือเปล่า25หรือเปล่านะครับเพื่อความประหยัด
ก็ยังมืองานก็มี
นะครับฉะนั้นต้องดูให้ละเอียดต้องคุมให้เข้มนะครับ
โอ้นะ
ปอกนะครับปอกที่มัดนะครับปอกตัวนี้นะครับปอกตัวนี้นี่2หุนนะครับนี่ ส่วนเหล็กข้ออ้อยตัวนี้ นะครับ12มิลเต็มนะครับไม่เต็มไม่ได้ นะครับตามมาตรฐาน นะครับ ส่วนตะแกรงนะครับตะแกรงนี้เรายังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ช่างเขาเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับช่างเพิ่งเริ่มตัดนะครับ เดี๋ยวก็จะ มาดูนะครับว่าเขามัดระยะห่างของตะแกรงนั้นเท่าไหร่ นะครับนี่ อันนี้เตรียมทำตะแกรงแน่นอน นะครับตะแกรง footing นะฮะ ตะแกรง footing โทษทีนะครับ กล้องก็เสีย เดี๋ยวทีมงานช่างเขามัดแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าเขา มัดระยะห่างของ footing นั้นเขามัดระยะห่างเท่าไหร่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดู นะครับ ช่างเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มสั่งเหล็กมา วันนี้เองนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขามัด ตาห่างของ footing นะครับมัดระยะเหล็กปอกมัดระยะห่างนะครับ ว่าเขามัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะ พามาดูนะครับ เนี่ยตีผังนะฮะช่างเขาตีผังเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่อง ระยะห่างระยะล่นนะครับของการตีผัง นะครับ ว่ามัดระยะห่างระยะล่นนั้นถูกต้องตามพรบควบคุมอาคารหรือไม่นะครับ เราก็ต้องดู ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของโครงการนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยรู้นะครับว่าต้องมัดเท่าไหร่ยังไงนะครับยังไงต้องรู้นะครับไม่ได้ ไม่มีใครช่วย จับกล้องนะครับ ต้องขออภัยนะครับขออภัยด้วย ไอ้ยาต้องขออภัยนะฮะนี่ เมื่อวานนะครับได้บอกไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ ระยะห่างระยะร่นของ ตัวบ้านนะครับกับพื้นที่แนวพื้นที่ของบุคคลอื่นด้านข้างนะครับว่า ตามพรบควบคุมอาคารเขาให้ ระยะห่างระยะร่นนั้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิด น้อยเกินไปนะครับน้อยกว่า2 เมตร นะครับ นั้นก็ ไม่ผ่านละนะฮะถ้าเกิดระยะห่างจากรั้วบ้านของคนอื่นแล้วก็ไปถึงตัวบ้าน นะครับถ้าเกิดห่าง2 เมตร นะครับไม่ได้แน่นอนนะครับพรบควบคุมเขาบอกว่าต้องไม่น้อยกว่านะครับต้องไม่น้อยกว่า2 เมตรนะครับ ถ้าใครทำ1 เมตร ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ50ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ แต่ ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เจ้าของบ้านข้างเคียงนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะทำเป็น หน้าต่าง นะครับ เขาบังคับให้ทำแบบไม่มีช่องแสงนะครับเป็นทึบไปเลยนะครับ ต้องละเอียดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการ ทำบ้านสักหลังหนึ่งนะครับทำโครงการนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับไม่ยากเลยนะครับแค่ติดตามทางเพจของเรานะครับ ติดตามทางเพจของ บ้านสวยด้วยมือเรานะครับติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือจะติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับคือชโนทัย ชาแนล นะครับก็ สามารถติดตามได้หลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ตกใจนะตกใจ นี่นะครับทีมงานช่างก็ทำงานอย่าง สนุกของเขานะครับคุยกันสนุกสนุกนะครับ สบายสบายนะครับ ช่างของเราก็ เขาชินกับการทำงานนะครับเขาไม่ได้ร้อนนะครับทำงานแบบมีความสุขนะครับ
เออมันก็เครียด
สบายสบายนะฮะ
เอามือกับมันนั่งก็รู้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตัดอยู่นะฮะอยู่ระหว่างการตัดเหล็ก เพื่อที่จะทำ ฟุตติ้งนะครับแล้วก็มัด เสา นะครับเดี๋ยวเราจะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขามัด เหล็กฟุตติ้งนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับระยะที่เขามัดตามแบบหรือไม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นะครับวันนี้ให้ดูแล้วนะครับเกี่ยวกับ การมัดเสานะครับมัดเสาที่ถูกต้องนะฮะผ่านนะครับมัดเสานี้ผ่านเลยนะครับเพราะว่า เขามัดระยะห่างนะครับ10 เซน15นะครับมัดระยะห่างของปลอกนะครับ15 เซน นะครับบางเจ้าก็ใช้เหล็ก เป็นเหล็กป้องอ้อยเหล็กข้ออ้อยที่
มันเหี่ยวได้เหี่ยวมันตกอยู่
ไม่เต็มก็มีนะครับแต่ของเรานั้น เราเป็นเจ้าของเองเราก็ต้อง ดูออกแล้วก็ตรวจสอบเป็นนะครับ วันนี้ไม่ได้ดูนะครับเกี่ยวกับตะแกรงนะฮะตอนเย็นนี้ตอนเย็นนะฮะ เห็นแน่นอนนะฮะตอนเย็น ว่าเขามัดตะแกรงนั้นเขามัดระยะห่างเท่าไหร่ นะครับ เขามัดระยะห่างเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมา
เขาพูดคนออก
เราสั่งการไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่เราก็ต้องมาตรวจสอบดูด้วยนะครับว่าเขามัดถูกต้องหรือไม่นะครับ
หมูเลี้ยวหน่อยหมูเลี้ยวหน่อยคือว่า มือเดียวใน
ใครนะครับอยากที่จะทำ
มีหมด
ธุรกิจอสังหานะครับ ใครต้องการที่จะเรียนรู้นะฮะ
หก
ใครที่ มีที่ดินอยู่แล้วนะครับบางครั้งก็ ไม่รู้จะทำอะไร นะครับถ้ามี location ที่ดีนะครับอยากจะทำบ้านขายนะครับอยากจะ เรียนรู้เกี่ยวกับการ สร้างบ้าน นะครับก็สามารถที่จะ ติดตามทางเพจของเราได้นะครับเพจบ้านสวยด้วยมือเรานะครับแล้วก็ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ ชโนทัย ชาแนล นะครับทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะครับกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์กัน มาโดยตลอดนะครับ เราจะไลฟ์สดแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งให้ทุกวันนะครับเผื่อว่า ใครนั้นอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ ทุกคลิปนะครับเราจะบอก
สั่งมัน
หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนะครับเราก็พูดถึงเรื่องระยะห่างระยะร่นนะครับ ของ การตีผังนะครับตั้งระดับ นะครับเมื่อวานเราบอกเรื่องนั้นนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การมัด ฟุตติ้ง นะครับแล้วก็มัดปลอกเสานะครับว่าเขามัดถูกต้องหรือไม่มัดระยะห่างเท่าไหร่ใช้เหล็กกี่มิลนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่เราแบ่งปันให้กับ FC นะครับกับแฟนคลับของเรา ทุกคลิป มาโดยตลอดนะครับใครอยากจะมีความรู้เรื่องนี้ก็ติดตามนะครับขอบคุณ มากๆเลยนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กัน ติดตามกันมาโดยตลอดให้กำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันพรุ่งนี้ ก็จะมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าของมันขึ้นหมดผมมันดูก่อนเอามาถึงในเพราะว่า